โอ้ดูครับได้ปลาไหลจนใส่ไม่เข้าเด้อนั่นน่ะ <laughs> อัดแล้วอัดอีก เอาไม่เข้านั่นน่ะ
โยนมาโยนมาครับเองโยนมาโคก
เอ อดูพี่น้องเต็มกระชังบึ๊บนะครับ กระชังอยู่ใต้แพนะดูยัดเอาเอา เออ
มันชนข้างล่าง
มันเต็มแล้วนั่นน่ะ <laughs> ยัดแล้วยัดอีกเด้อพี่น้องดู เออเออเออยุ้มเข้าไปเอายุ้มเข้าไปพี่เอาแรงๆเลย <laughs> นู่นนะครับตั้งแต่หวานยังไม่ได้เอาปลามาเก็บนะครับเต็มกระชังบึ้บนะครับดูนะฝืนนะครับ นะครับชอบยัดนะครับผมนี่ชอบยัดนะครับเซียนแหคนนี้นะครับผม <laughs> ดู โอ้ นี่ครับโอ้ความสามารถนะครับเออ
บัดบัด
อ่านี่เด้อพี่น้องนะครับนี่ ภาพบรรยากาศนะครับผมหว่านแหนะครับวันนี้บัตร สี่พัน บาท หกสิบสาม ท่านนะครับผม ก็หลักๆแล้วก็บิ๊กไวนะครับผมเยอะเลย แล้วก็มีบึกมีแรดนะครับ มีกระโฮมีจาระเม็ดนะครับ อ่ามีปลาหมอช้างเหยียบด้วย <laughs> ผมก็เดี๋ยวแอดมินก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับฝากติดตามด้วยเด้อนะครับสวัสดีครับ